เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่น้องทหารพรานนักรบชุดดำไม่แน่ใจว่าสังกัดใดนะครับกำลังใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยิงต่อสู้กับกองกำลังทหารของกัมพูชา น้องเนี่ยได้ใช้อาวุธปืนกราดยิงออกไปยังหน้าแนวนะครับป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 ับเป็นการยิงต่อสู้ชนิดที่ว่าตายเป็นตายนะครับซึ่งในคลิปดังกล่าวสิ่งที่ผมได้เห็นเนี่ยนะครับคือ ลักษณะเหมือนมันเป็นการยิงต่อสู้ที่ยืดเยื้อยาวนาน จนทำให้ลำกล้องอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ของน้องท่านเนี้ยมีควันออกมาพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะไม่ได้สังเกตแต่ว่าผมได้สังเกตนะครับในขณะที่น้องกราดยิงออกไปยังหน้าแนวเนี่ย ควันนะครับมันได้ลอยออกจากเออฝาประกับปืนก็คือจากลำกล้องปลายปืนนั่นหมายความว่าอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ของน้องฐานพรานในเนี้ยถูกใช้งานอย่างหนักพี่น้องเห็นไหมเนี่ยนะครับพี่น้องดูนะ มีควันนะครับแต่ว่าด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของน้องเนี่ยนะครับก็ยิงชนิดที่ว่าแม้ว่าปลายลำกล้องปืนเนี่ยมันจะร้อนขนาดไหนมันจะละลายยังไงก็แล้วแต่น้องก็ยังยิงต่อสู้กัดฟันยิงต่อสู้กับกองกำลังทหารของกัมพูชาอันนี้นะครับขอยกย่องขอชมเชยน้อง ทหารพรานนักรบชุดดำนายแน่มาก ขอยกย่องจากหัวใจของลูกนนท์นนท์นาวินนี่แหละนะครับขอยกย่องขอชมเชยน้องจริงๆ